สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ทำไร่ไม่รู้จนกับเด็กบ้านนอกนะครับผม ห่างหายไปนานเลยครับโทรศัพท์พังนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็จะให้ดูข้าวโพดของพี่ชายผมนะครับอันนี้ก็จะเป็น789นะครับผมมันข้าวโพดชุดนี้จะกระทบแล้งนะครับ คือเนี่ยครับข้อเสียของการปลูกข้าวโพดถี่เวลาหน้าแล้งครับชุดนี้คือผมไม่ได้ดูเขานะครับ ก็ หน้าแล้งนะครับข้อสำคัญห้ามปลูกทีนะครับถ้าเกิดปลูกทีปุ๊บฝักมันไม่ค่อยดีครับ และอย่างหนึ่งเวลาข้าวโพดมันเราต้องกะคำนวณออกครับว่าเวลาข้าวโพดมันออกดอกออกฝักเนี่ยแล้วไหมมันออกช่วงไหนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันไปติดดอกติดไหมช่วงที่ว่ามันกำลังร้อนจัดและแล้งจัดเนี่ยมันจะไม่ติดเม็ดนะครับ เดี๋ยว แกะของเขาดูสักฝักหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับฝัก ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ อันนี้ข้าวโพดอายุได้ประมาณ 80-90 วันนะครับผม แล้วก็ บางทีมันก็จะไม่ติดเม็ดนะครับ บางฝักก็จะไม่มีเม็ดนะครับ เนี่ยครับข้อเสียของการปลูกข้าวโพดหน้าแล้งครับแต่มันมีวิธีอยู่นะครับ ข้าวโพดหน้าแล้งเราไม่ต้องปลูกถี่นะครับผมถ้าเกิดข้าวโพดหน้าแล้งเราปลูกถี่ปุ๊บเนี่ยมันแย่งสารอาหารกันเห็นไหมครับ ปลูกข้าวโพดแล้วต้นถี่ติดกันชิดอย่างเงี้ย คืบเดียวอย่างเงี้ย เนี่ยยังไงฝักก็เล็กนะครับพอเราฝักเล็กปุ๊บ แล้วมันออกไหมมาไหมมันแห้งครับมันผสมเกสรไม่ดี มันก็ทำให้ ข้าวโพดมันติดเม็ดไม่สุดนะครับ เป็นข้าวโพดฟันหลอนะครับ ฝักก็เล็กนะครับ แล้วก็ฟันหลอนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ วิธีแก้ไขเราก็พยายามบำรุงต้นมันหน่อยแล้วก็ปลูกให้มันห่างหน่อยนะครับ เวลามันออกดอกเราก็กะว่า ถ้าเราปลูกหน้าแล้งใช่ไหมครับเรากะว่าให้มันออกดอกชนช่วงหน้าฝนพอดีอย่างเงี้ย ประมาณวันพืชมงคลนะครับให้มันออกดอกช่วงวันพืชมงคลนะ ฝนจะตกช่วงนั้นทุกปีครับ มันก็จะช่วยได้นะครับส่วนหนึ่ง และอีกอย่างนึงข้าวโพดหน้าแล้งถ้าเกิดเราทำได้นี่มันได้ราคาดีนะครับข้าวโพดหน้าแล้ง ชุดนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า8 บาทนะครับถ้าความชื้น30น่าจะ8 บาทขึ้น แต่ว่าผลผลิตที่ได้ไม่ดีแน่นอนครับ อันนี้แค่ 80-90 วันเห็นไหมครับ อันนี้ทิ้งน้ำได้เลยนะครับแล้วก็ เก็บสายได้แล้วนะครับ ที่เหลือเราก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวนะครับ คือก็ได้ราคาแต่ว่า ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับ ที่หายไปไม่ใช่อะไรครับผมโทรศัพท์ผมเสียนะครับพังก็เอาโทรศัพท์ไปซ่อมซึ่ง ไม่งั้นก็จะได้อัปเดตคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับข้าวโพด ก็เดี๋ยวชุดหน้าเราจะมาดูว่าปลูกข้าวโพดหน้าฝนปัญหาคืออะไรนะครับผม ข้าวโพดหน้าแล้งเลยเนี่ยปัญหาคืออย่างเงี้ยครับเวลามันร้อนใช่ไหมครับ แดดมันก็จะเผาละอองเกสรเนี่ยมันก็ บางทีลมพัดลมแรงๆมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะปลิวไปหมดนะ มันจะไม่จับเม็ด แล้วยิ่งถ้ายิ่งปลูกถี่อย่างนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ปลูกถี่ปุ๊บนี้ฝักก็เล็กเห็นไหม บางฝักก็ ฟันหลอด้วย แล้วก็ฝักแค่ เท่านี้ ถ้าได้ละตันถือว่าเก่งแล้วครับชุดนี้ ข้าวโพดหน้าฝนก็ปัญหาต่างกันนะครับ หน้าหนาวก็ต่างกันนะครับ หน้าแล้งก็ต่างกันนะครับแต่ละหน้าปัญหาของข้าวโพดไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นข้าวโพดหน้าฝนก็เรื่องน้ำอีกนะครับถ้าเกิดข้าวโพดน็อกน้ำจะต้องแก้ไขยังไง บางทีเราปลูกไปเราไม่รู้ว่าฝนจะลงช่วงไหนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตกมากติดต่อกัน 3-4 วันติดแล้วข้าวโพดเรา กำลังเล็กอยู่ก็จะน็อกน้ำได้นะครับ ส่วนปัญหาหน้าหนาวก็จะเป็นพวกเชื้อรามั่ง เชื้อรานี่สำคัญเลยครับข้าวโพดหน้าหนาว ก็ประมาณนี้นะครับ อีกประมาณสัก10 วันก็ น่าจะเกี่ยวได้แล้วนะครับ10 วัน10 กว่าวันนะครับ อันนี้เขาปลูกไม่เท่ากันด้วยนะครับ จะสังเกตว่า เขาฝั่งนี้จะห่างกัน5 วันนะครับ เนี่ยข้อผิดพลาด อันนี้ผมไม่ได้ปลูกเองนะครับชุดนี้เป็นชุดของพี่ชายผมลองทดลองปลูกนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ บางฝักก็จะไม่มีเม็ดนะครับ นี่ลงให้ดูเป็นประสบการณ์นะครับ ว่าถ้าปลูกข้าวโพดหน้าแล้งเราอย่าปลูกทีนะครับถ้าเกิดปลูกทีแล้วน้ำไม่ถึงเนี่ย แล้วกะคำนวณระยะเวลา ช่วงที่มันออกดอกไม่ชนกับฝนด้วย ก็จะเป็นปัญหาประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ลักษณะข้าวโพดอย่างเงี้ยจะได้กี่ตันนะครับ มาคอยดูกันครับผมว่าจะได้กี่ตันนะครับชุดนี้ โอเคครับผม ยังไงก็ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับที่อุตส่าห์ยังกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผม ก็สู้ไปด้วยกันครับผมเกษตรกร โอเคครับผมแค่นี้ก็ วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานกระตุกกระตักบ้างนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ